สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพวกเราไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นที่นิยมอีกแห่งหนึ่งของหลวงพระบาง นั่นก็คือน้ำตกตาดกวางสี ซึ่งเป็นน้ำตกขนาดสี่ชั้น ความสูงโดยประมาณก็คือ ประมาณเจ็ดสิบเมตร ตั้งอยู่ห่างจากเมืองหลวงพระบางไปประมาณสามสิบกิโลเมตร สายน้ำที่ไหลลดหลั่นลงมาตามผาหินปูน รวมกันจนกลายเป็นแอ่งน้ำ สีเขียวมรกตด้านล่างทำให้เกิดเป็นทัศนียภาพที่งดงาม จนถูกขนานนามว่าน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบาง เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าจะสวยจริงเหมือนคำร่ำลือหรือไม่ น้ำตกกวางสีก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมนะตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น เมื่อเรามาถึงแล้ว อันดับแรกเราก็ต้องไปซื้อ ปี้หรือตั๋วนะครับเพื่อเข้าไปเยี่ยมชม ค่าตั๋วเข้าชมก็คนละ หนึ่งแสนกีบ เมื่อซื้อปี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ไปรอขึ้นรถ ซึ่งทางน้ำตกก็เตรียมรถไว้บริการนักท่องเที่ยว
จะมีละอองน้ำ
ก็จะเป็นรถ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า คันหนึ่ง
บินมา
ก็สามารถ
โอ้ยเดินสะดวกบ่ต้องกลัว
รับนักท่องเที่ยวได้ประมาณสิบคน
บ่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยจะอะไรแบบ มันเป็นทางลาดแต่เช้าฮอดแลงแม่นบ่
แม่นแล้วมันฮ้อนแล้วนะ
โอ้ยนักท่องเที่ยวหลายเด้เนาะ
อ้าวมันฮ้อนมันก็เออมันก็เออเลย
อดทนอดทน
ท้องค้อนอยู่ก็ยังหยุดบ่ได้ <laughs> ฮอดโมงแล้วได้ท้องค้อนก็ยังหยุดบ่ได้
นะ บ่ถึงเศร้า
บ่ถึงเช้า
เขากำลังสั่งมาอีกอยู่สั่งมาแต่ไทย
อืม อืมอืม บ่ถึงเศร้าเอ้าถึงแล้วตัวเนี่ย
แม่นจ้ะ นี่คันสิกินก็กินนี่ก็ได้เพราะว่าอาหารตัวนี้เป็นอาหารคนนี้
นี่ถึงแล้ว ร้านอาหารมุมสบาย
พวกเรานั่งรถมาไม่นานประมาณสิบนาทีก็จะถึงบริเวณปากทางเข้าน้ำตกตาดกวางสี ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีลานจอดรถ ร้านขายอาหารและขายของที่ระลึก
เดินขึ้นมอไป มอ ร้านอาร้านอาหารแถวนี้ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ มาทานมาทานที่นี่ก็ได้นะ
อืม ข้าวเหนียวปิ้งไก่
ปิ้งไก่เนี่ยปิ้งเท่าไหร่ครับ
ตัวละแสนกีบ
แสนกีบ
ประมาณสองร้อยสาบาท
อ๋อสองร้อยเก้าบาท ปลาเหรอครับ
ปลาตัวละร้อย ฮะ
นี่ครับทางขึ้นก็จะ ทางเดินขึ้นก็จะมีร้านอาหาร อืม อันนี้ น้ำตก กวางปิ้งเขียด
ปิ้งเครียดบ่
อ๋อเดี๋ยวครับ ปิ้งเขียดปิ้งเท่าไหร่ สองหมื่นกีบ สี่สิบบาทอ๋อ โอ เคครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน นี่ครับ ไก่ย่าง ปลาเผา
อุ้ย
เยอะเลย ครับไปไกลแล้วนะ
เห็นมาน้ำกันดอก
ทางยางปลา
อีอีหลีเด้บ่เนี่ยเฮาบ่มีโทรศัพท์จักคน
ไป ไปนี่น้ำตกอยู่โน้นบ่
อันเดียวกันค่ะเพราะว่าเราต้องไปเดินดูหมีด้วยมันมีหมีอยากให้เด็กๆได้เห็นค่ะ
อันเดียวกัน เออเอออ่าโอเคโอเคอ่า
ค่ะดูหมีค่ะ มีหมีดำนะคะ
ไปดูหมีก่อน
เพราะว่าอ่าของอ่าตาดกวางซีนี่นะคะสเต็ปของเขาก็คือการดูชมอ่าอนุรักษ์ธรรมชาติเขาต้องไปเบื้องนี้
อ่า อืมอืม
เดินจากที่นี่เห็นหมีเห็นต้นไม้นานาชนิดนะคะแล้วก็จะไปที่น้ำตกกันนะคะแต่ก็ทะลุเหมือนกันเวลาเราลงเราก็ลงทางเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ค่ะอยากให้เด็กๆได้เห็นตัวหมีการส่วนหลายกันนี่แหละเป็นเซิงอนุรักษ์ธรรมชาติก็มีต้นไม้ใหญ่หลากหลายชนิดหลากหลายพันธุ์
โอเค อืมอืม
เราสามารถถ่ายได้นะคะ ว่าต้นอะไรใหญ่ขนาดไหนเพื่อจะบรรจุ
อันนี้ต้นยังไงต้นยังไง
นี่แหละค่ะต้นไม้สา
อ๋อ
ต้นไม้สาพุง
ไม้สา
ต้นไม้สาพุง
สาภูมิโอเคโอ้สูงเลย
เจ้า แมนสูงใหญ่อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลย และก็เป็นต้นไม้แต่สมัยใดๆพุ่นนะ
ครับ
โบเมนว่าหาก็มาปลูกโบเมนเลย
อืมอืม เอออ่ะ
อันนี้เป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์ต้นไม้เก่าแต่มันมีมานำตาดกวางซีนี่เลย
ครับ อ่า โอ
ค่ะใช่แล้วค่ะหมีค่ะ
้
มีเยอะไหมคะนี่
ใครเห็นหมีไหมคะ เยอะค่ะ หมีอยู่ข้างนอกแล้วก็อยู่ข้างในกรงนะคะ <laughs> ข้างนอกนี่หมีขาวข้างในแล้วหมีดำ
อืมเอา
ตัวหมี ยังมีอีกค่ะก็อยู่บริเวณนี้แหละ แต่ว่าเพิ่นก็ลี่คนลี่อย่าง ด้วยหมายถึงว่าอันนี้ใช่ไหมคะเอออันนี้ด้วยเอออันนี้ตัวนึงนี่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 
เอา นี่หมีดำ นอนสบายเลย โอ้
ถ่ายรูปได้นะนี่ค่ะมุมนี้เลยค่ะสวย
ลืมตาดูเราด้วย อ๋อตรงนู้น อันนั้นก็ อ๋อ
เห็นไหมคะป้ายห้ามเพิ่นบอกว่าอย่าอย่าให้อาหารหมีหมายความว่าเขาบ่ต้องเอาอย่างให้หมีเพอย่านหมีมันตะครุบใส่เฮานะคะ
อืม อืม
แบบเราดูเฉยๆอย่าจับไม่ต้องเดอะไรให้หมีนะคะ
มัน
ศูนย์อนุรักษ์หมีเป็นสถานที่ซึ่งรวบรวมน้องหมีที่ถูกช่วยจากการค้าสัตว์ป่าและการโดนล่า แต่ละตัวต่างก็เคยได้รับบาดเจ็บ จากการโดนทำร้ายมามากมาย ซึ่งทางศูนย์ก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดี และให้พวกเขาอยู่ในเขตพื้นที่ปลอดภัย พวกเราสามารถไปชมและถ่ายรูปน้องๆได้ตามอัธยาศัย แต่ก็ต้องอย่าลืมรักษากฎระเบียบเพื่อความปลอดภัยของน้องหมีและนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะครับ
อืม มีหลายๆพัน เออ เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวถ่ายให้ อันนี้ชั้นที่หนึ่ง
ต่อจากนั้นพวกเราก็เดิน ลัดเลาะตามเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากเลย ไปยังน้ำตก ชั้นที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศูนย์อนุรักษ์หมีมากนัก
สวยมาก สวยมาก อ่าโธ่ อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง
น้ำตกตาดกวางสี หรือบางทีก็เรียกว่าน้ำตกตาดกวางสี คำว่ากวางสีก็คือกวางหนุ่มที่เขาเพิ่งจะเริ่มงอก จากการสอบถามทราบว่าบริเวณน้ำตกและป่าแถวนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและกวางเป็นจำนวนมาก พวกเราก็เดินชมความงามของเส้นทางธรรมชาติและน้ำตกขึ้นมาเรื่อยๆ เส้นทางในการเดินเที่ยวชมน้ำตกนั้นก็สะดวกสบาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางราบเรียบ ในแต่ละชั้นของน้ำตกนั้นก็จะมีศาลาสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักผ่อน แล้วก็ชมความงามของน้ำตก แบบสบายๆ จนเราเดินทางมาถึง จุดที่เป็นชั้นที่สี่ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของวันนี้ ชั้นที่สี่ของน้ำตกตาดกวางสี ถือว่าเป็นชั้นที่มีน้ำตกสวยที่สุด และถือว่าเป็นไฮไลท์ของน้ำตกแห่งนี้ ตรงจุดนี้จะมีสะพานไม้ทอดยาวข้ามผ่านแอ่งน้ำขนาดใหญ่ ให้พวกเราไปยืนถ่ายรูป และชมทัศนียภาพของน้ำตกที่ไหลลงมาจากผาสูงถึง เจ็ดสิบ เมตร เกิดเป็นละอองน้ำจางๆ สวยงามเป็นอย่างมาก บอกเลยว่า ใครไม่ได้มาถ่ายรูปตรงจุดนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยครับ